เราจะลวกกระดูกหมู ใส่เกลือลงไปสักก่อน ใส่เกลือลงไป ใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ ลวกก็น้ำมันมันออกก่อนเนาะ เอากระดูกหมูที่เราลวกไว้เมื่อกี้ลงต้มเนาะ น้ำเดือดละ มันก็ต้มกระดูกหมูไปจนมันเปื่อยสักก่อน เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเนาะ คุณย่าก็สิสับปลีกล้วยลงไป ค่อยคนให้น้ำให้มันลงไป บ่ให้มันดำเนาะ กันบ่ให้ปีดำ น้ำต้องเดือดเดือดเด้อ ปียังสิบ่แหละ บ่ซั่นปีสิแหละ กระดูกหมูก็ต้มโดนให้มันเปื่อยๆพุ่นเด้ ค่อยเช็คเอาเนาะว่าต้มโดนส่ำใด ผู้ใดมักปีหลายๆก็ใส่ปี แม่ลูกอ่อนก็ใส่ปีหลายๆเด้อ สิได้บำรุงน้ำนมหวะ แต่คุณย่าสิบ่เอาหม้องที่มันมีลูกปีดอก มันอยากฝาดจักหน่อย อืม เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลก ตะไคร้ พริกเดะ พริกแห้ง แล้วก็หอมแดง แล้วก็ใส่กะปิหน่อยหนึ่ง เอากะปิมาหยอดหน่อยหนึ่ง แต่บ่หลาย ให้มันมีกลิ่นหอมจักหน่อย นะจ๊ะ ถือกินกะปิจักหน่อยเห็นไหม เสร็จแล้วก็ใส่เลย นี่แหละ ผู้ซอยพระเอกเลยเนี่ย ปลาร้า ใส่จักหน่อยสักก่อน แล้วก็ใส่หลาย อย่าชิมเมืองน้ำมันด้วย อ้าว มาสีแสบไว้เถอะ น้ำปลาร้าใส่อีกอย่างน้อยหนึ่ง น้ำปลาร้าใส่ ใส่บักเขียเขีย เดี๋ยวเครื่องปรุงมีอย่างแน่ คุณย่าสิ เขียนไว้ใต้คลิปเด้อ เอาไปเบิ่ง อันนี้กับผักอีตูกับ ผักขาใบชะอม กับใบแมงลัก สุดท้ายนี่ใส่ นี่ละที่ขาดบ่ได้ ใบ ผักอีตู กับใบ ผักขาใส่ลงไปเลยจ้า แซ่บเลยเด้บางกี้นี่ เก่งง่ายให้ ปิดไฟ ปิดไฟเราจะสิชิมอีกรอบนึง ย่านใบผักอีตูเปื่อยโพด ใบผักอีตูต้องหบหวบเนี่ย กลิ่นหอมแล้ว โอ้ยละแซ่บแล้วแม่ เราบ่ได้ปรุงหลาย เอาใส่แต่น้ำปลาแดกอย่างเดียวละแซ่บ ใส่วัตถุดิบที่ดีๆมันก็บ่ได้ปรุงหลาย ผงชูรสไม่เกี่ยวโลด เพราะว่าเฮาเฮานัวน้ำน้ำต้มกระดูกหมูซี่โครงหมูแล้วนี่เฮาต้มจนเฮาได้น้ำซุปที่ ที่นัวแล้วจนหมู จนหมูนุ่มกระดูกซี่โครงมันนุ่มแล้ว เฮาจังเอามาเอาปีใส่จังมาปรุง รส โอ้ย จบคลิปค่ะ รอตักใส่จานเลยนะจ๊ะ โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง บ่แลจักน้อย แค่ต้องไปซับไว้ซะก่อนเห็นเปลืองบักนาวเลย ต้มเครื่องต้มอะไร ให้มัน น้ำเดือดๆซอยปีลงโลดบัดเท่านี้นะ เบิดบ่นะแต่แซ่บคือหยังนี่ เฮ็ดกินเด้อเฮ็ดกินเด้อแม่ลูกอ่อนอย่าใส่ผักขาแล้วแม่ลูกอ่อนสิผิดกระบูน สมัยนี้บ่มีกระบูนดอกเนาะแม่ลูกอ่อนก็กิน บำรุงน้ำนมได้เลยนะจ๊ะ เฮ้ย มาบัดเนี่ย อืม
Lite till och lite till.
<laughs> อืม อืม มันนุ่ม
Nu räcker det, va?
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ให้คุณย่าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ